เราก็วางแผนกวาดล้างนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โดยเฉพาะ ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะป้องกันเหตุนะครับ ในการดำเนินการก็มีการกวาดล้างนะครับ ระยะตั้งแต่เตรียมการนะครับ และก็7 วันที่เข้มข้นนะครับ ก่อนดำเนินการและก็ภายในงานด้วยแต่ว่าเขาจะเอาไว้นะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับ ตอนที่ หลังเลิกนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของคอนเสิร์ตต่างๆ ซึ่งนะครับ ทางเราก็ได้มีนโยบายนะครับ ได้พูดคุยกับทางตำรวจทางอสนะครับ
อาวุธปืนมันมีการระบาดค่อนข้างจะมากในหมู่วัยรุ่นนะครับ เพราะว่าหาซื้อง่าย มีการสื่อสารติดต่อซื้อกันทางโซเชียลนะครับ ปืนบางส่วนก็เป็นปืนบีบีกันเอามาดัดแปลงนะครับ แล้วก็ใช้ลูกกระสุนจริง ราคาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ประมาณ 2,000 บาทเองครับ ซึ่งเด็กๆวัยรุ่นก็ซื้อกันมาใช้เยอะ แล้วก็มีเกิดเหตุนะครับ อย่างที่เราทราบส่วนน้ำท่วมนะครับ ก็ คู่กรณีคู่นั้นก็ใช้ปืนบีบีกัน ก็สามารถทำร้าย ถึงตายได้เหมือนกับอาวุธปืน ตัวที่มาจากโรงงานเลยครับ เพราะว่าเขาดัดแปลงเขาเปลี่ยนลำกล้องเปลี่ยนอะไรเนี่ยครับ หลายอย่างนะครับ ก็ มีการดัดแปลงแล้วก็ใช้ลูกกระสุนจริงครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับ โดยเฉพาะโดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้บูรณาการทำงานร่วมกันนะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่านะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้มาปล่อยแถวระดมกวาดล้างกับท่านผู้ว่าตั้งแต่ตี 4แล้วก็ออกไปดูตามโรงพักที่ เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการกันนะครับ พร้อมทั้งให้กำลังใจนะครับ ก็หลายครับ ของกลางก็เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เอามาไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นพวกรถพวกอะไรที่มันใหญ่ ๆ ก็
ยาเสพติดนะครับในพื้นที่ซึ่งเราเองก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมในการปฏิบัติการต่างๆนะครับ ซึ่งในส่วนของนโยบายหลักที่เครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญนะครับ แล้วก็ การขยายผลจับกลุ่มเพื่อยึดทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของ รัฐบาลนะครับที่จะ
จริงๆโทษทุก
ท่านผู้แทนปปสภาค 3รองกรมนจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่เกิดขึ้นเป็นโทษทางอาญานะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการ พกพาอาวุธปืนอาวุธ
ท่านสำนักงานจังหวัดสุรินทร์ท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์
ต่างๆนะครับพวกนี้โทษทางอาญาแล้วก็มีส่วนต่อการเสียอนาคตของท่านเพราะฉะนั้นอยากให้คำนึงถึงอนาคตให้เยอะนะครับ
ท่านนายอำเภอเมือง สุรินทร์ ครับทางสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แล้วก็ความพร้อมในการตรวจจับ
โดยเฉพาะในส่วนของการบำบัดรักษานะครับ
แล้วก็ปรับแล้วก็กลายเป็นโทษเนี่ยอันนี้
รวมถึง
มีความพร้อมตลอด
สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับที่
แต่ไม่อยากให้ทุกท่านนะครับเอาอนาคตมาเสี่ยงกับเรื่องพวกนี้ครับ
ได้มาร่วมแถลงผลการจับกุมในครั้งนี้นะครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ